สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์อีกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเรื่องสิมานำเสนอพี่นำเสนอน้องคือเก่าเนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นอินทผลัมเนาะครับ ที่บ่าวนนท์ปลูกไว้เนาะครับ ก็ประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ ก็ปลูกได้ประมาณ 3 ปีก็ออกช่อนะครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นช่อตัวผู้หรือตัวแม่นั่น เดี๋ยวเฮาไปตามเบิ่งกันเนาะพี่น้อง ว่าเขาสิเป็นช่อแบบใด แต่ว่าที่เห็นๆ มันมีอยู่สองช่อนะครับ แต่ว่า <coughs> มันออกช่อมามันสิบานหรือยังบ่ทันฮู้ เพราะบ่าวนนท์ก็บ่ทันได้ไปเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ก็เลยสิไปเบิ่งกับพี่กับน้องพร้อมๆ กันนี่แหละครับ ว่าอินทผลัมต้นเนี่ย เขาสิได้ไปต่อบ่ หรือเขาสิพอส่ำนี้เนาะครับ เดี๋ยวเฮาไปหาคำตอบกันจากต้นอินทผลัมกันเนาะครับ ไปกันเลย ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาพ้อกับอินทผลัมนะครับผม สำหรับอินทผลัมต้นนี้นะครับ บ่าวนนท์ปลูกมาประมาณ 5 ปีแล้วเนาะครับพี่น้อง ปลูกประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ ต้นก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิถ่ายเบิ่งไกลๆ ทีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ต้นนี้ก็คือบ่ได้ไปต่อนะครับพี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นต้นตัวผู้นะครับ เป็นช่อตัวผู้ ก็สิมีช่อตัวผู้เนาะครับพี่น้อง กาบเขาสิใหญ่เด้พี่น้อง มีอยู่สองช่อนะครับ ออกสู่ปีพี่น้อง แต่ว่าออกปีละสองช่อ เป็นต้นตัวผู้เนาะครับ เนี่ยครับ ช่อนี้เขาสิบานแล้วพี่น้อง มึงดู โอ้ย เสียดายครับพี่น้อง น่าสิเป็นตัวเมียให้เนาะ มึงดูพี่น้อง ช่อนี้บานแล้วนะครับ ช่อนี้บานแล้ว มีผู้ใดสนอกสนใจบ่พี่น้อง อยากได้ช่อไปผสมนะครับ แต่ว่าบ่าวนนท์บ่ฮู้นะครับพี่น้องว่ามันเป็นพันธุ์อีหยังนี่ เพราะว่าไปซื้ออยู่ตลาด ถามเขา เขาก็บอกว่าเขาบ่รู้จักครับ ก็เลยซื้อมาสองต้นนะครับ ตอนนั้นซื้อมาต้น 650 เนาะพี่น้อง ปีที่แล้วก็เป็นครับ ปีที่แล้วสิเป็นอยู่ช่วงนี้แหละพี่น้อง เนี่ย ปีที่แล้วเป็นอยู่ช่วงนี้นะครับ พอช่อมันบ่าวนนท์ตัดออกไปแล้วนะครับพี่น้อง ปีนี้ก็เลยมาลิดหนามมันออกครับพี่น้อง นี่ก็ดีขึ้นนะครับพี่น้อง ปีที่แล้วนี่บ่ได้ตัดเด้พี่น้อง ปีที่แล้วบ่ได้ตัดทรงพุ่มมันนะครับ มันก็สิเข้ามาหามันก็ยากเนาะครับ เพราะโอ้ย หนามมันปักแต่ละเทื่อนี่ บวม บ่าวนนท์เป็นไข้อยู่เป็นมื้อพี่น้อง บ่ได้ตั๋วได้ เรื่องจริงเลยนี่ เนี่ยครับ อันนี้คือดอกตัวผู้ เกสรตัวผู้นะครับ พี่น้องมีผู้ใดสนใจบ่ เกสรตัวผู้อะ บ่าวนนท์มาเอาอยู่ที่สวนบ่าวนนท์ได้เด้อครับ พิกัดก็คืออยู่ระยองเนาะครับ แถวเขายายดาเนาะครับพี่น้อง แถวเขายายดาเนาะครับ เข้ามาทางเขายายดาแล้วโทรมาตามไลน์หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ บ่าวนนท์ก็สิบอกอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับพี่น้อง เนี่ย เป็นช่อตัวผู้เนาะครับ บ่าวนนท์ปลูกสามต้นนะครับพี่น้อง ต้นนี้ก็เลยเป็นตัวผู้ แต่ก็บ่ทันได้ตัดถิ่มดอกพี่น้อง เพราะว่ารอเบิ่งอีกก่อน เพราะว่ามันสิมีอยู่สามต้นที่ยังบ่ทันได้ออกช่อ ยังบ่ทันได้แทงเกสรเนาะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่เนาะครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิมารอลุ้นลูกเขานี่พี่น้อง เห็นบ่ ลูกที่เขาแตกยอดนี่ ผู้ใดมีความรู้แน่ครับว่าที่เขาแตกยอดขึ้นมานี่มันอาจสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับพี่น้อง แต่ผู้ใดมีความรู้ก็บอกบ่าวนนท์แหน่เด้อครับพี่น้อง นี่เขาแตกยอดมานี่ครับ ต้นนี้ก็ <coughs> ตั้งแต่ปลูกมาก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีทีเดียวครับพี่น้อง ขี้ไก่นี่สามถุงวางรอบต้นเลยครับ ขี้ไก่สามต้นนี่สิวางรอบต้นเลยครับ ส่ำนั้นจบ แล้วก็นอกนั้นก็บ่ได้ใส่หยัง ยาก็ฉีดให้เขาแน่นะครับ ช่วงที่เขาเป็นแมงนะครับพี่น้อง ช่วงที่เขาเป็นแมง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง มาลุ้นกันว่าต้นนั้นสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งทรงพุ่มเขากันพี่น้องนี่ ทรงพุ่มเขา ทรงพุ่มเขาสิประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ สวยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งโตอีกต้นหนึ่งครับ มันสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะพี่น้อง ไปดูกันก่อน มอเตอร์ไซค์ก็เยอะเยอะพี่น้อง ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันแหละพี่น้อง แต่ว่าตอนแรกอะ ปลูกไว้ในฮ่มนะพี่น้อง พอปลูกไว้ในฮ่มแล้วเขาก็บ่ใหญ่นะครับ เขาบ่ใหญ่ เขาบ่แทงยอด ก็เลยขนออกมาปลูกข้างนอกเนี่ยครับพี่น้อง พี่น้องรอลุ้นว่าเขาสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยครับต้นเนี่ย พร้อมกันกับต้นโน้นล่ะครับ ก็รอลุ้นอยู่ว่าเขาสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ นี่ก็มีลูกออกมาคือกันครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ ต้นลูกครับ ต้นลูกออกมาคือกัน รอลุ้นว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับพี่น้อง เอา เขาก็เป็นยอดตายๆ สิพี่น้อง เอ้า ผู้ใดเอายามาใส่มันบ่เนี่ย หืม ก็จั่งมีคนเอายามาใส่มันแท้พี่น้อง ยอดตายวะนี่แหม เออ ทำไมยอดมันตายอ่ะ ดูคือจั่งมีคนเอายามาใส่แท้ เออ โอ๊ย หนามกัดปักอีกแล้วพี่น้อง เนาะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย นี่แหละครับ อีต้นนี้ก็รอลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นโตผู้หรือโตแม่เนาะพี่น้อง เพราะว่าทรงพุ่มเขาก็โอเคอยู่ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ รอดูว่าเขาจะแตกช่อมาเมื่อไหร่ อาจจะเป็นปีหน้าหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นกัน ส่วนอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ต้นนี้ต้นน้อย ผมก็ปลูกได้ปีหนึ่งพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ต้นเล็ก เพิ่งปลูกได้ 1 ปีนะครับ อันนี้อินทผลัมเหมือนกัน แต่รอลุ้นว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะพี่น้อง อันนี้ต้นน้อยอยู่ครับ อันนี้สำหรับต้นน้อย แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็ต้นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ปลูกไว้เพื่อเป็นแนวฮั้วนะครับพี่น้อง ครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามแน่เนาะครับ ส่วนผู้ใดสนใจช่อดอกอินทผลัมนะครับ ช่อดอกตัวผู้เนาะครับ เกสรตัวผู้เนาะ ติดต่อสวนเกษตรบ่าวนนท์มาได้นะครับเด้อ ถ้าอยู่แถวพิกัดระยองนี่ก็แล่นมาเบิ่งเอาก็ได้ครับ ตอนนี้มันกำลังสิบานนะครับ เขากำลังสิบานนะครับ เป็นช่อตัวผู้แม่นบ่พี่น้อง เบิ่งแต่ไกลๆก็เห็นพุ้นนะ ช่องามคักเนี่ยครับ ทรงพุ่มเขา ประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮาก็ตัดแต่งกิ่งมันช่วงต้นเดือนกุมภามีนานะครับ ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์แน่นะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆก็สิลงให้พี่ให้น้องอีกคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์อีกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเรื่องสิมานำเสนอพี่นำเสนอน้องคือเก่านะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นอินทผลัมนะครับ ที่บ่าวนนท์ปลูกไว้นะครับ ก็ประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ ก็ปลูกได้ประมาณ 3 ปีก็ออกช่อนะครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นช่อตัวผู้หรือตัวแม่นั่น เดี๋ยวเฮาไปตามเบิ่งกันเนาะพี่น้อง ว่าเขาสิเป็นช่อแบบใด แต่ว่าที่เห็นๆ มันมีอยู่สองช่อนะครับ แต่ว่า <coughs> มันออกช่อมามันสิบาน บานหรือยังบ่ทันฮู้ เพราะบ่าวนนท์ก็บ่ทันได้ไปเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ก็เลยสิไปเบิ่งกับพี่กับน้องพร้อมๆ กันนี่แหละครับ ว่าอินทผลัมต้นเนี่ย เขาสิได้ไปต่อบ่ หรือเขาสิพอส่ำนี้เนาะครับ เดี๋ยวเฮาไปหาคำตอบกันจากต้นอินทผลัมกันเนาะครับ ไปกันเลย